มันเผ็ดพี่น้องใส่พริกไปก่อนเอา เดี๋ยวกินขึ้นก่อนนะ มาครับพี่น้องมา เรียบร้อยครับนี่โอ้ ลาบปลาดุกพี่น้องแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะ น้ำ คักๆมื้อนี้ อ่ะตามด้วย พริก ลงไปพี่น้อง จะบวกกันพี่น้องเพราะกินกับแซ่บ อืม เอา คักๆรส มาพี่น้องคำใหญ่บ่ ลาบปลา แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลทางไทยทางลาวต่างประเทศในประเทศแซ่บกันพ่อน้องออม น้ำ สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมสินพาแซ่บครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมสิพาพี่น้องมาย่างปลาดุกพี่น้อง ย่างปลาดุกแค่อย่างที่มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูลาบปลาดุกแซ่บๆพี่น้อง ลาบปลาดุก ใส่กับขาอ่อนพี่น้องไปว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้อง นี่พ่อน้องออม ปลาดุก ย่างปลาดุกกันครับ ใส่ลงไปเลยโอ้หัวไปทั้งหมดละ สุดยอดเลย น้ำ ย่างปลาดุกนี่ละง่ายๆพี่น้อง ย่างข้าวน้ำหอม ให้มันหอมเพิ่มความหอมลงไป เอาครับพี่น้องหลังจากที่ย่างปลาดุกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พ่อน้องออมก็ที่ไป เก็บผักเก็บมีซอยผักซอยมีครับผมเดี๋ยวย่างปลาดุกที่มื้อนี้จังมาเบิ่งกันไหมครับผมพ่อน้องออมมีซอยผักก่อน ซอยผักก่อน พี่น้องครับหลังจากที่พ่อน้องออมย่างปลาดุกเสร็จเรียบร้อยครับผม หน้าตาปลาดุกสุกเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อสุกเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมก็จะไปฟักมุนๆใส่กับขาอ่อนครับผมสุกเรียบร้อยครับผมนี่ ไปขั้นตอนต่อไปพ่อน้องออมก็จะไปฟักครับผมนี่ หลังจากที่ ได้ปลามาแล้วพ่อน้องออมก็จะแกะเอาแต่เนื้อเด้อพี่น้องเด้อแกะเอาแต่เนื้อแบบนี้เลยนี่ อืมห่อนพี่น้อง แกะแต่เนื้อขูดเอาแต่เนื้อ เอาพี่น้องหลังจากนั้นก็ฟักครับผม ใส่ข่าอ่อนเข้าไปด้วย ใส่ข่าไหลพี่น้องมันจังหอม เอาพี่น้อง หลังจากที่พ่อน้องออมฟักไปประมาณนึงแล้วก็ นี่พี่น้องคักแล้วนี่โอ้มึงพูดละ สุดยอด เอา ขั้นตอนต่อไปกัน ลาบบัดนี้พี่น้องบ่ยาก ไปเบิ่งเลยครับ ขั้นตอนการก้อยก็ใส่พริก ลงไปครับผมนี่ใส่ลงไป น้ำปลาได้พี่น้องเอ้ยน้ำปลาต้มใส่ลงไปเลยดิจวก จวก เอาไปนี่แล้วก่อน มีเค็มผลแป้งนัวครับผมใส่ลงไปใบมะกรูดซอยใส่ลงไป มะนาวครับบีบลงไปนี่ สองเพียงใส่ไป เอาพอนใส่ไหม ข้าวคั่วครับผมใส่ลงไปเอา แจ่มกันพี่น้องเด้อสมองทุกวันเนี่ย ตามเจ็ดแนวเจ็ด ลาบปลาดุกแซ่บๆเลย ครับผม หอมรวมใส่ลงไปโอ้เบิ่งพุ่น สุดยอด ค้นเข้ากันพี่น้องบัดนี้ อืม แซ่บๆกันครับลาบปลาดุก เอาลองชิมกัน ให้มือละ เดี๋ยว นั่นเป็ดพี่น้องใส่พริกไปก่อนเอา เดี๋ยวกินขึ้นก่อนนะ วันพริกกับแซ่บพี่น้องให้พริกเข้าไป ทุกอย่างได้ไปแล้ว อืมอืมไม่ได้มันแซ่บให้แซ่บกันพี่น้องมาครับพี่น้องมา เรียบร้อยครับนี่โอ้ ลาบปลาดุกพี่น้องแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะ น้ำ คักๆมื้อนี้ อ่ะแซ่บๆกันกับพ่อน้องออม นี่เรียบร้อย ลาบปลาดุกครับมาแซ่บๆตามด้วย พริก ลงไปพี่น้อง พริกกะเหรี่ยง คักมื้อนี้มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันกับพ่อน้องออมพุ่นล่ะคักจะบวกกันพี่น้องพอกินก็แซ่บ อืม เอา คักๆรส อืม เอา น้ำลายแตกเลยน้องมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพอน้องออม มาพี่น้องคำใหญ่บัดนี้ ลาบปลา แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางไกลทางไทยทางลาวต่างประเทศในประเทศแซ่บกันพ่อน้องออม น้ำ เฮ้ย อืม ครับ อืม สุดยอดพี่น้อง ลาบปลาดุก อืม โดดใจน้ำ อืม ครับ อืม มาเด้อพี่น้องสมองสบอนน่ะจะจำกันพ่อรอม อืม อืม อืมจะบอกสักก้อนพี่น้อง เมื่อถึง เออ อื่นสองเทียไม่น้องเลย หักบ่บัง ต้องวาบบ่ อืม แค่นี้น้อง ใช่เหรอ อืม น่าจุ่ม เข้ากันไปยังร่ำ อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ จนได้ดึงหัวออกเลยแซ่บอะไร อืม อืม ครับ หิวข้าวแห้งเลยพี่น้อง เปิดมาพอหอมน้ำเอาน้ำเอาเลย เปล่าเปล่าน้ำ อืม อืม ครับ เอา ดูแล้วพี่น้องไป อืม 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 หิวหลายกินไม่ได้หลายพี่น้อง อยู่ละ มาเบิดซ้ำ ฝากไว้นะไม่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อน้องออมก็กินได้แค่นี้ครับ เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่พ่อน้องออมเฮ็ดได้เบิ่งแล้วกินไปน้ำทานกินข้าวไปพร้อมครับผม โอ้ถือไปซองโบออกมันท้องบาปหนึ่ง แซ่บ ฝากไว้นะไม่ได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมมันก็กดไลค์ถือใจกดแชร์ฝากแชร์ไปรอบพี่น้องเพราะได้ว่ากัน พ่อน้องออมเป็นกำลังใจให้ทุกหม่องทุกบอล คู่ทุกคนแหละ ขอให้พี่น้องร่ำรวยสู่ทุกคนครับผมอีกพี่หน้าเจอกันไหมหรือว่า ในพ่อน้องออมขอโทษขอไป ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับเป็นยังบุญอยู่ดอกที่พี่น้องมาติดตามรับชมกัน พี่หน้าเจอไหมครับผมร่างกายแข็งแรงทุกคนครับสวัสดีครับ